สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้คุณตาวิถีไทยสิพามา ผัด ขิงเนาะท่านผู้ชมเนาะไก่ผัดขิง แซ่บๆมื้อนี้ อ่าคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่นี่แซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้เนาะอืม ไก่ผัดขิงแซ่บๆอืม อ๋อไก่เออ แซ่บๆคือเก้ามึง คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆมื้อนี้
หาอะไร
ไม่นึกว่ามีคนมาตะโกนเอาค่าผัก ผัดไก่ ไก่ผัดขิงเนาะท่านผู้ชมนี่เด้นี่ นี่นี่มีผัก หอมใหญ่ ขิงพริก อ่า ส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำนี่นี่นี่น้ำมันหอย ซอสปรุงรสนะ แล้วก็ รสดี นี่เรามาผัดอันนี้ให้มันสุกซะก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผัดให้มันสุกก่อน
สุกแล้ว
อือหือแดงๆนี้สุก
เดี๋ยวพอใส่พวกนี้ไปกว่ามันจะนั่นก็สุกพอดี
อืม แซ่บๆนี่เนาะท่านผู้ชม
เพราะว่าถ้าสุกตอนนี้อ่ะเดี๋ยว
อืม
พอจะใส่พวกนี้จะเติมน้ำปรุงอะไรต่ออะไร
อืม
ก็แข็ง
ผัดให้มันสุกๆเดี๋ยวให้ซึกเครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมให้สุกๆ
แล้วนี่เราผัดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเราใส่เครื่องปรุงมันก็จะเข้าไปในเนื้อไก่ ถ้าไก่สุกนี่เครื่องปรุงใส่ลงไปนี่เหมือนกับกินกระดาษ
อืม อืม มันสุกๆแซ่บๆคุณตาวิถีไทยตัวแรกน้ำมันหอยใส่เข้าไปนะ น้ำมันหอยแซ่บๆ แซ่บแล้วก็ซอสปรุงรสเข้าไป ซอสปรุงรสแซ่บๆใส่ผงชูรสเข้าไป ผงชูรส แซ่บๆใส่ รสดี มันมีอันเว็บอันคนจีนกับเจ้าเห็ดเขาไม่ได้บรรยายได้ท่านผู้ชมเลย อ่าเขา คือเขาสิเงียบๆเวลาเห็ดกับเขา แซ่บๆคือเก้าคุณตาวิถีไทยมื้อนี้ อืม มันสุกๆเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม แซ่บๆสุกๆ เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งรสชาติกันเนาะท่านผู้ชม โอ้โอเคล่ะท่านผู้ชมเลย โอเคแล้วเนาะ อืมอันนี้ของเด็กน้อยอันนี้ ของเด็กๆอันนี้ของเด็กๆเออแค่นี้ละของเด็กน้อยบ่ต้องเอาหลายนะ ของเด็กน้อยนี่บ่บ่ได้ใส่ใส่แต่เครื่องปรุงของเด็กๆใส่แต่เครื่องปรุงนี่ บัดนี้ของผู้ใหญ่บัดนี้ท่านผู้ชมของผู้ใหญ่ใส่เข้าไป มีขิงมีพริกมีผักหอมนะของผู้ใหญ่ แซ่บๆของผู้ใหญ่ก็ดีนะ อืม แซ่บๆนี่ ผัดขิง คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ไม่อย่างคิด พริกพริก คุณตาวิถีไทยคักมันว่ามื้อนี้เมนูไก่ผัดขิง อร่อยเลิศรสนักแรคุณว่า คุณตาวิถีไทยเวลาเฮ็ดกับข้าวไทยนี่ต้องใส่น้ำคุกคิกจักหน่อยนะบ่เอาแห้งนะแห้ง แห้งมันแค้นเวลาที่เฮาสิเอาอันตักใส่ ตักใส่ข้าวใส่หยังมันแค้นเนาะท่านผู้ชมอืม มันแค้น อืม คนไอ ยูทูบเบอร์ชาวจีนเขาเจ้าพัดเขาเฮ็ดหยังนะเขาสิปิดไว้จักหน่อยได้ท่านผู้ชมปิดไว้จักหน่อยเนาะปึ๊บสูตรเพิ่นได้ อ่าสูตรเพิ่น อืม เห็นบอกท่านผู้ชมป้าสีสัน ได้ <laughs> เออเป็นจะแซ่บแล้วคุณตาวิธีไทยหอมแล้วเพิ่นเมา อ่าหอมล่ะ เออ นี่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  สิบแซ่บคุณตาวิธีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เชฟกระทะเหล็กวันนี้ ไก่ผัดขิง ใส่พริกแซ่บๆอืม อืมเอาพอละท่านผู้ชมเลย อ่า ปั๊บนี่ ลีลาของอ่านี่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก้าเหมือนคุณตาวิถีไทยนะเอามากินไก่ผัดขิงน้ำกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิไปเมนูที่สองเนาะมา เดี๋ยวตามมาเมนูที่สอง เมนูที่สองนี่คุณตาเห็ดแกงจืดนะแกงจืด อ่า เมนูที่สองคุณตาทำแกงจืด ให้น้ำมันเดือดจังหน่อยแล้วก็มีหมูเด้งหมูเด้งนะ หมูเด้งนี่ตักเป็นตอนใส่ท่านผู้ชม แซ่บๆเดี๋ยวให้มันเดือดจังหน่อยเนาะมันเดือดจังหน่อย เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นจังหน่อยท่านผู้ชมอืม อืม เอามันเดือดเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า หมูเด้ง แกงจืด น้ำมันก็เดือดแล้วแหละเนาะท่านผู้ชม ใส่เข้าไปตักใน ตักให้มันเป็นตอนน้อยๆ มันเป็นก้อนว่าง่ายๆไป มันเป็นก้อนอืม แซ่บเมนูที่สองนี่ก็ คักเมนูที่สองก็ดีนะ อ่า แซ่บ แซ่บๆคือเกาคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ใส่ไปเบิดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ติดตอนพอคำ อืมเบิด อันนี้ก็เป็นเมนูที่สอง ต่อไปเดี๋ยวปล่อยให้มันสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะให้มันสุก เฮาสิมาเข้าเมนูที่สามเมนูที่สามนี่คืออะไรคุณตาวิถีไทย นี่เมนูที่สามคือ ไข่เจียวหมูสับเออบ่แม่นหมูสับไข่เจียวธรรมดานี่นะท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ แซ่บๆ ไข่เจียวนี่มีหยังแน่เครื่องปรุงมันมี อ่าผงนัว ผงนัวแล้วก็มีรสดี รสดีจักน้อยเนาะอ่า แล้วก็มีซอส ซอสอย่าเอาเข้มหลายนะอืม น้ำมันหอย
ต้องใส่หมดเลยเหรอเมื่อกี้อ่ะ
ใส่หมดแล้ว อืมอืมอืมเปิดหรือยัง ยังไม่ได้เปิดไม่เป็นไร แซ่บๆมือนี้ เออ ใส่น้ำมันหอยหยอดเข้าไปอืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ช่วงนี้กับน้ำมันก็กำลังแตกซ่าๆเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม อ่า มาเบิ่งทอดไข่กันท่านผู้ชม อืม อ้าวคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเดี๋ยวตั้งให้มันได้ศูนย์ก่อนเนอะ เออ นี่ ทอดไข่ เอาทอดทีละครึ่งก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า ทอดทีละครึ่ง คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บ อืม อ่าพัดทีละครึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอามาดูอันที่สองแบ่งอันที่สองท่านผู้ชมเออ พัดตัวที่สองเออ ท่านบอกว่าวิธีทอดไข่ให้เป็นกลมๆต้องทอดทีละครึ่งเห็นบอก ไข่สามหน่วยก็ทอดอย่างละครึ่งเนาะอืม
เขาทอดไม่เป็นเป็นนั่นเลยเป็นชิ้นเลย ทอดไม่สวยเลย ตอนใส่จานนั่นเป็นแบบนั้นเลย
แซ่บ
โอ้
ทอดไข่น่ากินจังเลย คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า
น่ากินมากเลย
เออ <laughs>
น่ากินจริงๆ
เออ แซ่บ บอกเอามามาเมนูที่สอง แกงจืดเมนูที่สามไข่เจียวครับ ท่านผู้ชม